เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาเกสุวิหรติ ปฏิราวันทุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สิทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสะ เตหิสัพเพ เหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะ โลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสัน นิปติตาโหติภังควันติตัง ทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัฏโขจะ ตุนังสุ ทาวาสกา ยิกานังเทวานังเอตทะ โหสีอยังโขภาควาสเกสุวิหรติกปิละ วัตุสมิงมหาว เน มหตา ภิกขุสังเคนะสิ ทิงปัญจ มัตเตหิภิกขุส เตหิ สัพ เพเหวะ อรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุ หิเทวตาเย ภุยเยนะสันติ ปัตตตาโหติภควันตัง ทัสสนายะภิกขุ สังคัญจะยันนุนะมยัมปิเยนะบังควาเต นุปสังกเมยามะอุปสังก มินตวาภควโตสันติเก ปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโข ตาเทวตาเสยถาปิมานะภรวาปุริโส สัมมิชิตังวาพาหัง ปสาเรยะปสาสิปสาริตังวาพาหัง มาจิ สัมมิเชยะเอวะ เมวะ สุทธาวาเสสุเทเวสุอันต ราหิตาภควโต ปุริโตปา ตุระหังสุอัตถโข ตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทว เทตวา เอกมันตังอิทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมัง คาทัง อภาสิ มหาสมโยปวะ นาสมิงเทวกายาส มาคยตา อาคตัมหิ อิมังธัมมสะมยังทิทักขิตาเยวะ อปราชิตะ สังคันติ อัฏโขอ ปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทัง อภาสิตัตตะภิกขโวสมาท หังสุจิตตัง อัตตโนอุชุกะ มะกังสุ สารถีวะเน ตานิขเหตวาอินทริยา นิรักขันติ ปันทิตาติ อัตโขอ ปราเทวตาภควโตสันติเกอิมัง ถาถัง อภาสิ เจตวาขีรังเจตวาปริคังอินทขีรังโอหัจจะมเนชาเตจรันติสุนทาวิ มราจาคุมตา สุทันตาสูสุ นาคาติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมัง คาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตคามิสานติ อปายภูตมิง ปหายะ มานุสังเทหังเทวกายัง ปริปุเรสันติติ อัทโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุยเยนะภิกขเวทัส ทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสัน นิปติตาโหติ ตถาคตังทัส สนายภิกขุ สังคัญจะเยปิเตภิกขเว อเหสุอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัม พุทธาเต สัมปิภ ควันตานังเอ ตาปรมาเยวะเทวตาสัน นิปติตา อเหสุงเสยยะถาปิไมหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสติอนาคต มัฏฐานังอรหัน โตสัมมาสัมพุท ธาเตสัมปิภวะ ภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสติเสยยะถาปิไมหังเอตระหิ อาจิขันสสามิภิกขเวเทวกายา นังนามานิกิตตายิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิ เทลิส สามิภิกขเวเทวกายานัง มานา นิตังสุนาถะ สาธุกัง มะนะสิกโรธาภาสิตสามิติเอวัม พันติเตเข เตภิกขุภควโตปัญจัสโสสุงภควา เอตทโวจะสิโรกมะ นุตกัสสามิยัตถะ ภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิริภาพรัง ปหิตันตาสมา หิตาปูถุ สีหาละ สัลลีนาโล มหัง สาภิสัมพุโน โอทาตมนาสา สุทธาวิปสันนมนาวิราภิโยปัญจสเตนันตวาวะเนกาปิรวัฏ ทเวตโต อามันตยิสัทธาสาวเก สาสิเนตเรเทวกายาอภิกัน ตาเตวิชานาถาภิงขโวเตจะอาต ปรมกุงสุนตวาพุนท สัสสาสนังเตสัมปาตุระหัวยานัง อม สุนสาสทันสนังอัปเปเกสต มาทักขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานามัต ทสุงอัปเปเกนันตมัตทักขุงทิสาสัพพาภุตาอหุงตันจะสัพพัง อภิญญายภิ คักขันติวานาจากขุมาตะตัวอามันต ยิสัต ถาสาวเก สาสเนระเตเท วกายาอภิกัญญตาเตวิชานาถาภิงขโวเยโวหังกิตตยิสสามิ คิราหิอนุ ปุพพโส สัตตะ สหัสสาวยักขาภุมมากาปิลวัฏทวา อิทิมันตัวชุติมันตัววนะมันตัวยาสสิโน โมทมานาอภิ กามุงภิกขุนังส มิตังวานัง ชะสหัสสา เหมวัฏตายักขานา นาตะ วันนิโนอิทิมันตัวชุติมันตัววันนะวันตัวยาสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังอิเจเต โส ละสะสหัสสายาขานัตนานัตตวันนิโนอิทิมันตัวชุติมันตัววันนะวันตัวยาสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนัง สมิติงวานังเวสามิตาปัญจสตายาขานานัตตวันนิโนอิทิมันตัวชุติมันตัววันนะวันตัวยาสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง กุมพิโรราชคหิโก เวปุลลาสะ นิเวสนังโพยโยนัง สัตตสหัสสังยักขานัง ปยิรูปาสเตีย กุมพิโรราชค หิโกโส ปาคะ สมิติงวนัง ปุริมานจติสังราชาทตรัตโถ ปสาสติคันทัพพานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิ ตัสสะ ปะหะโวอินทมานามหัพพระราอิทิมันตัวชุติมันตัววันนะมันตัวยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะ ทิสังราชาวิรุโห ตัปปสาสติกุม พันธานัง อาธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะ ภหโวอินทมานามหัมภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมินติวนัง ปัญชิมันจติสังราชาวิรูปโค ปัสสาสตินาคานังอภิปติมหาราชายสัสสิโสปุ ตาปิตัสสะ ภหโวอินทมานามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอ ภิงกามุง ภิกขุนังสมิติงวานัง อุตรัญจติสังราชากุเวรา กุเวโรตัปปสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสันสิโสปุปตาปิตัสสะมหาภโร อินทมานามหัมภราอิทิมันโตจุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิ ติงวนัง ปุริมะทิสัง ทัตตรัตโขทักขิเนยะวิรุหโกปัจฉิเมนวิรูปโขกุเวโร อุนตรังทิสัง ทิสังจันตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโร ทิสา ทัตทันลมานา อักทังสุ วเนกาปิ ลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคัววันจ นิกาสทามายา กุเตน ทุเวเตนทุวิปู จะวิตุ โต สหจันทโก กา มเสโถจะกินนุทันทุ นิทันทุจะ ปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนจะคันทโผ นะโรราชาสโนสโพอาคูปัญจสิโข เจวะ ติมพรู สุริย วัช สาเอเต จันเยจะชะราชาคันทัพสห ราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัถากัว นะ ภาษานาคา เทสาราสหัต ตัจฉกากัมปสัสสตรา อาคูปายาคาสหญาติเพียยามุนา ทัตรัฏฐาจะอาคัวนาคายสัสสิโนอเว วโน มหานาโคโสปากาสมิติงวนัง เย นาคราชา สหสา หารันติ ทิพาพิชาปากีสุวิทจักขู มหาสเยเตมะ วะนมัชชปัตตาจินตราสุปันนาอิติเตสะ นามังอภิยันตทา นาคราชา นามาสีปัน สุปันนโตเขมมกา สิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัฏฐวะ หยันตานาคาสุปันนา สรณมะ กังสุพุทธัง ทิตาวริ วชิระหัตเถนะ สุมุทังอสุราสิตา ภาตโร วาสวัสเสเตอิทิมันโตยะสัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุรา ทานะ เวคสา เวปจินติสุจิตติ จะปหาราโท นะมุจี สหส ตัญจะ ภริปุตตานังสเพ โล เวโรจนามกาสัน ในดิวาภริงเสนังพาหุ พัทธมุปาขมุงสมโยธานิ ภัททันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปตภีจะเตโชวายโยต ถาขมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสสาสหเมต ตากรุณากายิกาอาคัวเทวายสัสสิโนทเตทเสเต ทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันตัวชุติมันตัววันนะมันตัวยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิงขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวา สหลี จะอาสมาจะเทวู ยะมา จันทัสสูปนิสาเท วาจันทมาคู ปุรักขิตาสุยัสสูปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรักขิตา นักขัต ตานิปุรักขินตวาอาคูมันทภราหกา วสูนังวาสโวเสโถสักโกปะคะปุปุรินท โททเสเต ทัสยา กามาเสสัพเพ นานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิงขูนางสมิติงวานัง อัถากัวสหพัวเทวาจรมันมัค ขิสิขาวิ ระ อทิทกาจะโรชาจะอุมมาปุมภะนิพาโสโน วรุณาสหธรรม มาจะอัจจุตาจะ อเนชกา สูเรยรุจิราอาคูอาคู วาสวเนสิ สิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพ นานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนังสมานามหา สมานา มานุสามานุสตากมาภิกทาปทุ สิกาอาคูอาคูม มโนปทุสิกา อัถาคูหารโยเทวาเยจะ โรหิตวาสิโน ปรคามหา ปารคาอาคูเทวายสันสิโนเทเสเต ทัสทากายาสัพเพ มานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากรุม หา อรุณาอาคูเวขณสา สหโอทา ตะไคยหา ปาโมกขาอาคูเทวา วิจักขณา สทามันตาหารคชามิสกาจะยสันสิโนยถานัง อาคาปชุนโนโยทิสา อภิวัสสติสเทเต ทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันตัวชุติมันตัววันนะมันตัวยสัสสิโนโมคมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาสุติตายามา กัคขกาจะยสัสสิโน ลัมพิตกา ลามเศรษฐาโชติมานาจะ อาสวา นิมมานรตีโนอาคู อัถาคูปรนิม มิตาทะเสตาทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนังเศเถเตเทวนิกายาสัพเพ นานัตตวันนิโน นามัน วะเยนะอา คันฉุงเยจันเย สทิสาสห ปวุฒชาติมัคขีลังโอคติน นะมะ นาสวัง ทักเข โมคะตารังนาคังจันทังวะ อตีตาติตังสุพรัมมา ปรมัตโตจะปุตตาอิทิมันโตสห สนังกุมารโร ติตโส จะโสปาคาสมิติงวนัง สหัสพรัมมโรกานัง มหาสพรัมมาพิติ ทิติ อุปปันโนชุติมันโต พิสัต มากายโยยะสัสสิโสทะเส ทะ อิสราอาคู ปัจเจกวะสวัต ติโนเตสัญจะมัชชิโต อาคาหาริโต ปะริวาริโตเต จะสัพเพ อภิ กันเต สินเทเทเวสพรามเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะ กันนหัสสะ มันทิยังเอถะ คันทหถะ ทันทะถะ ราเคนะ พันธมัตถุโว สมันตาปริ วาเรถะ มาโร มุญจิตถะโกจินังอิติตัตถะ มหาเสโน กัณหะเสนัง อเสสยิ ปานินา ตระมาหัจ หัจจะสรังกัตตวานะ เพระวังยะถาปาวุสโก เมโค ทนะยันโต สวิชุโก ตถาโส ปัจจุทาวัตติสัง คุทโธ อะสะ ยังวะเสตัญจะ สัพพังอภิญญายะ วะวักขิตวานะ จักขุมาตะโต อามันตยิสสตวา สาวเก สาสเนระเต มาระเสนาอภิ กันตาเตวิชานาถะ ภิกขโวเตจะ อาตัปปมะกรุงสัตวา พุทธัสสะสาสนังวีตรา เคหิ ปักกามุงเนสัง โลมัมปิ อินชยุงสัพเพ วิชิตะ สังคามา พยาติตา ยะสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวเก สาวกา เต ชะเน สุตาติ